การจำคำศัพท์เป็นหมวดหมู่ เป็นกลุ่ม คือตัวช่วยที่ทำให้เราจำคำศัพท์ได้ดีขึ้น และสำหรับคลิปนี้จะเป็นคำศัพท์ภาษาจีนคำว่า แต่งหน้า แต่งตัว ภาษาจีนจะพูดว่ายังไง ไปดูกันได้เลยค่ะ คำว่า แต่งหน้า ภาษาจีนพูดว่า 化妆化妆 มีความหมายแปลว่า แต่งหน้า คำว่า化妆品化妆品 คำนี้มีความหมายแปลว่า เครื่องสำอาง ซึ่งมาจากคำว่า化妆ที่แปลว่าแต่งหน้า บวกกับคำว่าผินที่แปลว่าเครื่องใช้化妆品เครื่องสำอาง และมาดูประโยคตัวอย่างนะคะ妈妈在化妆妈妈在化妆妈妈在化妆แม่กำลังแต่งหน้าอยู่ คำว่า妈妈แปลว่าแม่ และคำว่า在คำนี้นอกจากจะแปลว่าอยู่ ที่แล้วนะคะ คำนี้ยังสามารถวางไว้หน้าคำกริยา แปลว่ากำลังทำกริยานั้นๆอยู่在化妆จึงแปลว่ากำลังแต่งหน้าอยู่妈妈在化妆แม่กำลังแต่งหน้าอยู่她化妆太浓她化妆太浓她化妆太浓เธอแต่งหน้าจัดเกินไป คำว่า她ในประโยคนี้เป็นคำสรรพนามสำหรับผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะตรงกับคำว่า she ในประโยคนี้แอดใช้คำว่าเธอนะคะ她เธอ หล่อน คำว่าไทแปลว่า มากๆ เกินไป และคำว่าหนง หนง คำนี้มีความหมายแปลว่า จัด เข้ม她化妆太浓เธอแต่งหน้าจัดเกินไป淡化妆就好了淡化妆就好了淡化妆就好了แต่งหน้าอ่อนๆก็พอแล้ว คำว่า ตั้นคำนี้คือคำตรงข้ามกับคำว่า หนงนะคะ แปลว่า อ่อน จืด คำนี้ถ้าใช้กับรสชาติอาหารก็จะแปลว่าอาหารรสจืด คำว่า จิ้ว แปลว่า ก็ ก็เพียง ก็พอ และคำว่า หาว แปลว่าดี淡化妆就好了แต่งหน้าอ่อนๆก็พอแล้ว แต่งหน้าอ่อนๆก็ดีแล้ว 这是化妆前用的。这是化妆前用的。这是化妆前用的。อันนี้ใช้ก่อนแต่งหน้า คำว่าเฉียน เฉียนแปลว่าก่อน หน้า化妆前แปลว่าก่อนแต่งหน้า และคำว่าย่ง ย่งแปลว่าใช้这是化妆前用的อันนี้ใช้ก่อนแต่งหน้า ประโยคนี้ผู้พูดอาจจะชี้ไปที่ครีมหรือว่าผลิตภัณฑ์บางชิ้นนะคะ ที่ใช้ก่อนแต่งหน้านั่นเองค่ะ และคำว่าแต่งตัวก็คือคำนี้ค่ะ 打扮打扮打扮มีความหมายแปลว่าแต่งตัว ตัวอย่างประโยค你今天打扮得很漂亮。你今天打扮得很漂亮。你今天打扮得很漂亮。วันนี้คุณแต่งตัวสวย ประโยคนี้สามารถใช้เป็นคำทักทายหรือว่าคำชมได้เลยนะคะ คำว่า今天แปลว่าวันนี้你今天วันนี้คุณ คำว่าเตคำนี้เป็นคำขยายคำกริยานะคะ แปลว่าได้ และคำว่าเพียวเลี่ยง เพียวเลี่ยงแปลว่าสวย打扮得很漂亮แต่งตัวได้สวย你今天打扮得很漂亮วันนี้คุณแต่งตัวได้สวย他喜欢简单打扮。他喜欢简单打扮。他喜欢简单打扮เธอชอบแต่งตัวเรียบง่าย คำว่า喜欢แปลว่าชอบ และคำว่า简单แปลว่าเรียบง่าย ง่ายๆ简单打扮แต่งตัวเรียบง่าย打扮一下跟我走。打扮一下跟我走。打扮一下跟我走แต่งตัวแล้วไปกับฉัน คำนี้เป็นทั้งประโยคบอกเล่าและประโยคคำสั่งนะคะ สังเกตจากคำว่าอีเซียคำนี้มีความหมายแปลว่าหน่อย สักหน่อย ซึ่งมักจะใช้พูดตามหลังคำกริยาค่ะ เมื่อต้องการสั่งหรือบอก เพื่อให้ประโยคฟังนุ่มนวลละมุนขึ้น โดยที่ไม่สุภาพเกินไปเหมือนคำว่าฉิงค่ะ打扮一下จึงแปลว่า แต่งตัวหน่อย แต่งตัวสิคำว่าเกินแปลว่า ตาม กับ และคำว่าโจแปลว่าไปเกินหัวโจไปกับฉัน